กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่าน ครับมาพบมาเจอกันนะครับมื้อนี้ วันเสาร์ที่ 31 ครับ มืออื่นครับแนวทางรัฐบาลสัญจร ครับบึงกาฬ จะประกาศผล นะครับ สำหรับคลิปนี้เสาร์นี้นะครับสายจักหน่อย นะครับเนื่องจากช่วงเสาร์แอดวิไลกับไปทำธุระปะปังเพิ่งกลับมา ตอนนี้กับเวลานะครับ 10 โมงนะครับ 10 โมง 7 นาทีกับน้องว่าท่านได้ถือว่าซาเกินไปนะครับมื้อนี้ แอดวิไลนะครับ มีตัวเลขแนวทางนะครับสรุปโค้งสุดท้าย ของปู่ 594 ครับหลังจากเมื่อวานนี้ แอดวิไลได้ปล่อยสรุปลางให้ FC ทางช่องได้ติดตามกันไปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้นะครับจะเป็นสรุปบน หลังจากแอดวิไลได้ปล่อยไปแล้วนะครับก็คือ ปล่อยตั้งแต่ต้น ต่องวดมานะครับก็คือ สำหรับบนนะครับปูจะวิ่ง 2 เม็ดเดียวนะครับปูจะวิ่ง 2 เม็ดเดียว แต่สุดสรุปนะครับจะมีเก่าเข้ามาเสริมนะครับ FC แต่ว่าแนวทางนะครับจะเป็น4ชุดนะครับ4ชุดเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเก่าเข้ามาเสริมนะครับ แล้วก็มีสุด 3 ตัวฝากพร้อมนะครับนี่คือสรุป ปู 594 นะครับชุดบน หาคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านใดนะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ ส่วนแอดวิไลพูดคุยทักทายกับ FC อยู่นี่นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้เลย เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ของวันเสาร์ที่ 31 ครับมีลม น่ากระโชก เย็นมาโปรยปลายนะครับแต่ว่า ท้องฟ้าก็มีเมฆปกคลุมหนาบ่แน่ บ่นอนนะครับ ช่วงบ่ายๆอาจจะมีฟ้ามีฝนกับเป็นไปได้นะครับเพราะว่าแอดวิไลก็ยังบ่ได้ ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะครับในเสาร์นี้เพราะว่าไปทำธุระปะปังนะครับ ก็เลยยังบ่ได้เบิ่งข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ แต่ว่าเบิ่งตามท้องฟ้าแล้วบ่แน่นะครับช่วงบ่าย อาจจะมีฝนโปรยปลายอาจเป็นไปได้นะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาเบิ่งสุดสรุปปู่ 594 นะครับสรุปบนนะครับ สัญจรบึงกาฬนะครับจะเป็นจังไดนะครับเฮามารอติดตามกัน มื้ออื่นรู้ผลกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวปรับงุมกล้องให้ใหม่นะครับ ครับมื้อนี้วันเสาร์นะครับ เป็นวันหยุดพักผ่อน ของมนุษย์เงินเดือนนะครับเป็นวันเสาร์ นะครับ มาติดตามกันสรุปบน เอาวิ่ง ครับวิ่งไปที่ คือแอดวิไลบอกนะครับ2กับ9ปล่อยตองวดก็คือ2เม็ดเดียวนะครับ แต่สรุปโค้งสุดท้าย ปูทรงมานะครับมี9เข้ามาเสริม นะครับมี9เข้ามาเสริมนะครับ เข้ามาเบิ่งเริ่มจากชุด3ตัวบนก่อนนะครับชุด3ตัวนี่จะมีอยู่4ชุดนะครับ4 5 2 4 6 2 4 9 2 4 9 8เอาครับนี่คือ ชุด3ตัวบนนะครับชุด3ตัวบน เข้ามาเบิ่งชุด2ตัวนะครับชุด2ตัว ปูกระตัดออกมาจากชุด3ตัวนั่นเองนะครับชุด2ตัวก็คือ นะครับ52
เอาหนูได้ไม่ตก ที่หนึ่ง
6 2 9 2
จะบ่องไปก่อน
9 8ปูตัดออกมาจากชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวจะมี4ชุด ปูตัดออกมาจากชุด3ตัว บนนะครับสำหรับชุด2ตัว ครับแคปหน้าจอกันเลย เฮามาเบิ่งตัวเน้นย้ำนะครับที่นี่เฮามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกัน เลขวิ่งนะครับ ปูวงกลมไปที่2นะครับชุด3ตัวชุดแรกนะครับวงกลมที่4 5 2 4 6 2ครับ และชุด2ตัวนะครับชุด2ตัว กับโค้งนี้บ่พ้นนะครับคือ62 52นะครับ นี่คือชุดสรุปนะครับ เมื่อนี้วันที่31นะครับสรุป ให้เมื่อนี้นะครับสรุป31นะครับ สรุป31ครับสรุปวันที่31 31พฤษภาคมครับ68สรุปแล้วนะครับสำหรับชุดบนวงกลมให้แค่2คู่52 62นะครับ ชุด3ตัวบนนะครับวงกลมที่4 5 2 4 6 2เฮาเบิ้งให้ดีนะครับหลักร้อยปูยืน4เลยนะครับ หลักร้อยยืนที่4นะครับ หลักหน่วยยืนที่2นะครับหลัก10จะมี6มี5มี9นะครับแค่นั้น ที่เหลือนะครับคือ2 92กับ98ที่ปูวงกลมนะครับ92กับ98แค่นั้น FC มักชอบก็สามารถจัดได้คือเก่าสำหรับ92 98แต่ว่าที่เน้นๆปูวงกลมไปที่52กับ62แนวทางชุดบนปู่594สัญจรบึงกาฬก็ไม่หวั่น อายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ